สวัสดีครับ ก็วันนี้เที่ยงคืนครึ่งนะครับ เรามีนัดกันผีแดงนะครับ จะเดินทางไปเยือนอาร์เซนอลหลังจากที่นัดแรกที่เจอกันเราพ่ายในบ้านมานะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็นัดนี้เป็นนัดสำคัญนะครับ อย่างที่บอกคือเราแพ้ภัยตัวเองครับ งัดเมื่อกลางสัปดาห์กินบ๊วยติดคอเลยนะครับ ก็พ่ายเป็นหนึ่งสองซึ่งหลายๆจะได้เห็นว่าเป็นนัดที่แย่ที่สุดในฤดูกาลก็ว่าได้นะครับ ยิ่งกว่านัดที่เปิดสนามแพ้คริสตัลพาเลซอีกนะครับ ก็คือแผงหลังนี้คือ งะจังงังหมดเลยโดยเฉพาะอย่างที่บอกคือควนเซเบ้นะครับ คิดว่าน้องยังคงต้องอีกเยอะนะครับ ว่าไม่เหมาะเลยที่จะมาเล่น คงต้องส่งไปฝึกวิทยายุทธกับสโมสรอื่นรีบส่งไปให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าน้องจะเป็นอย่างนี้นี่คืออนาคตของแผงหลังแมนยูน่ากลัวมาก เรากลับมาพูดถึงแมตช์วันนี้นะครับ อย่างที่บอกคือตอนนี้พูดง่ายๆทางทฤษฎีเราโดนแมนซีทิ้งถึงสี่แต้มนั่นหมายถึงโอกาสลุ้นแชมป์เริ่มหายากไปแล้ว คู่แข่งแสนรักอย่าง หงแดงเขาก็ไล่มาแล้วนะครับ เพราะงั้นวันนี้ ไม่มีทางเลือกเลยจากเดิมที่เสมออาร์เซนอลยังมีลุ้นอาร์เซนอลก็ดีวันดีคืนเหมือนกันนะครับนัดล่าสุดก็ชนะมา สามหนึ่ง เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมเขาไม่ปลดอาร์เตต้านะครับ ก็คล้ายๆกับโซชาคือผลงานเริ่มดีขึ้นนะครับโซชา ก็เหมือนกันวนลูปวันนี้คิดว่าคงต้องจัดหนัก ซึ่งอย่างที่บอกคืองานที่ผ่านมา ต้องยอมรับครับว่าควนเซเบ้และก็มาซิยาคือว่าเป็นบ่อมากๆมาซิยาหายไปจากเกมนะครับ แล้วก็เล่นบอลได้แบบ ติดขัดเยอะมากการนี้คือถ้าเป็นผมผมจะเลือกคาวินี่ลงนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยมีส่วนทั้งเกมรับแล้วก็รุกด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้อย่างน้อยกองหลังอาร์เซนอลก็ยังป่วนโดยเฉพาะดาวิดลุย ซึ่งถ้า อาร์เซนอลเอาลงนะครับ ก็น่าจะได้ดวลกันแน่ เพราะคู่นี้เคยอยู่สโมสรเดียวกันคือ พี เอส จี นะครับ ก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็โดยคาดการณ์ครับวันนี้แมนยูน่าจะ ไม่ใช้วิธีตั้งรับเป็นสวนกลับน่าจะแลกนะครับลักษณะหนึ่งคือแลกแบบระมัดระวังนะครับ เชื่อว่า สิบเอ็ด ตัวจริงวันนี้คาดว่าจะ full team แน่นอนคงต้องใช้งานทุกตัวนะครับในการเจออาร์เซนอลก็ผู้รักษาประตูคาดว่าน่าจะเป็นเดวิด เดเคอาเหมือนเดิมนะครับเออเดเคอาน่าจะยังต้องลงถึงแม้งานที่ผ่านมาคือ อย่างที่บอกคือเดเคอาก็พลาดในลูกที่สองคือถ้าไก่ออกมาจากเงาเขตโทษซักก็อาจจะไม่เสียแล้วอย่างที่บอกคือ แผงหลังก็พลาดหมดเลยกวนเจเบ้งั้นคือเสียก็มีส่วนเสียกับสองประตูทั้งสองลูกเลยนะครับเพราะงั้นนัดนี้ค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นเชื่อว่าแมนยูน่าจะใช้เดคาลงเป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมส่วนแผงหลังแมนยูน่าจะมาในระบบหลังสี่เหมือนเดิมนะครับหลังสี่ก็คาดว่าคราวนี้น่าจะเป็นลุคชอกับวานิสอากาประกบด้านข้างเพื่อเติมเกมลุกนะครับส่วนวานิสอากางั้น ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะต้องเรียกความมั่นใจพอสมควรแต่ยังไงก็ยังไงเกมรับน่าจะไว้ใจได้เพราะงัดที่แล้วเติมเกมลุกมากเกินไปแต่ลุกแล้วการจ่ายด้านข้างไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับส่วนคู่เซนเตอร์คง ปฏิเสธไม่ได้ต้องเป็นลินเดเลิฟลงคู่กับแฮร์รี่แม็กควายแน่นอนแม็กควายอยู่กับเด็กก็เละตามเด็กไปเลยนะครับงานนี้ก็คงต้องเอาลินเดเลิฟดึงความมั่นใจกลับมานะครับในเฉพาะการป้องกันลูกโด่งลูกอะไรต่างๆก็ต้องมาดูกันว่าส่วนสองคู่กลางคอยปัดกวาดให้กองหลังนะครับเชื่อว่าวันนี้เฟสลงคู่กับสต็อกสกอตแม็กโทมิเนแน่นอนคงไม่ผิดพลาดจากนี้นะครับและจากนั้นเราก็เห็นว่าแมนยูน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่น่าสนใจสามการกลางหน้าจะเป็นบูโน่คอยคำและขาบข้างด้วยป็อกบาและก็แรชฟอร์ดส่วนหน้านะครับวันนี้คงต้องเป็นคาเวนี่นะครับในความคิดของผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูนะครับประมาณห้าทุ่มครึ่งก็จะเห็น line line up ที่ออกมาส่วนฝั่งอาร์เซนอลเชื่อว่าเขาคงใช้ชุดที่ดีที่สุดที่เขามีอยู่ตอนนี้เหมือนกันโดยชุดที่ชนะเซาแธมป์ตันมา สามหนึ่ง ก็ค่อนข้างน่ากลัวโอบาเมยองเริ่มมีความมั่นใจในการยิงด้วยนะครับเพราะงั้นก็แล้วก็เจ้าชาก้าไอ้เจ้าหนูจี๊ดจ๊าดเหลือเกินนะครับก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะการจับชาก้าน่าจะเจอกับวาริชาก้าคงมันน่าดูวันนี้นะครับแมนยูเสมอไม่ได้แต่ด้วยลึกๆผมเชื่อว่าวนลูปไม่น่าจะเกิดขึ้น แมนยูอาจจะกลับไปล้างแค้นได้นะครับเฉือนชนะ สองหนึ่ง หรืออย่างแย่ๆคือเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เชื่อว่าโซชากับอาร์เตต้าคู่นี้ โซชาเอ่อน่าจะมีเซนส์บอลที่ดีกว่าและน่าจะมีการแก้เกมที่เหนือกว่าเชื่อว่าอาร์เซนอลนั้นก็ทุกครั้งครับน่าจะบุกมากกว่าแต่แมนยูน่าจะอาศัยความคมของเออตัวอย่างบูโน่ซึ่งบูโน่วันนี้น่าจะกลับมาได้ป็อกบาน่าจะกลับมาได้นะครับและแรชฟอร์ดก็น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้คาเวนี่น่าจะช่วยแผงหน้าได้ดีมากทำให้ป่วนกองหลังฟันเอ่อคิดว่าน่าจะไม่กล้าฟันธงครับ สองหนึ่ง แมนยูน่าจะเฉือนนะครับแล้วก็ต้องไปลุ้นว่าบ๊วยจะไปทำให้แมนซีติดคอด้วยหรือเปล่าซึ่งเราก็ภาวนาให้ติดคอเหมือนกันไม่งั้นแมนซีน่าจะไปไกลนะครับก็วันนี้ครับเอ่อเที่ยงคืนครึ่งเรามาลุ้นมาชูมาดูกันนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไงเราเป็นแฟนแมนยูก็ต้องเชียร์กันต่อไปสู้ๆครับแมนยูวันนี้เราต้องคว้าสามได้ไม่ได้ไม่มีทางเลือกครับลุ้นกันครับคืนนี้เที่ยงคืนขึ้นสู้ครับแมนยูแมนยูแมนยู